สมอง จินตนาการ จินตนาภาพ เราไม่อาจใช้ความคิดสู่การบรรลุธรรมได้ นั้น มาเข้าใจกลไกแห่งการตื่นรู้แบบคร่าวๆกันเถอะนะ นักวิทยาศาสตร์แยกจิตเป็นสามระดับ จิตสำนึก จิตใต้สำนึก จิตเหนือสำนึก สมองซีกซ้าย จิตสำนึก คือ ตรรกะ เหตุผล ความรู้ ความจำ ความเห็น ความหมาย การให้ค่าตีความหรือความฉลาดปัญญาทางโลก สมองซีกซ้ายบวกจักระมิติสาม คือท้อง เขาเป็นสมองส่วนที่สอง มักทำให้เราทะเลาะกัน คือเรามักเข้าใจไปตัดสินเปรียบเทียบในสิ่งต่างๆ โดยมีเราเองเป็นศูนย์กลาง เมื่อเหตุผลของแต่ละคนเยอะ เรื่องก็แยะตาม หรือความคิดลบทั้งปวงจะแฝงมากับสมองส่วนนี้ ยิ่งคิดลบจะยิ่งฟุ้งซ่านวกเวียนสุดท้ายคือทุกข์ นั่นคือของอัตตากรอสตัวปลอมเขาแสดงตัวตนทุกข์คือตัวปลอม คนซีกโลกตะวันตกแนวฝรั่งจะใช้สมองซีกซ้ายนี้เยอะมากกว่า สมองซีกขวา อารมณ์ ศิลปะ ศิลปิน ดนตรี งานเขียนต่างๆ ทุกอารมณ์กรรมจะประสานลงสู่จิตใต้สำนึกสู่ ดี เอ็น เอ เก็บทุกสิ่ง ทุกภพ ทุกชาติ ทั้งยามหลับ ยามตื่น แล้วประมวลผลออกมา พร้อมเสกให้เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งผู้คนที่เราได้พบเจอ หรือเรียกว่าการประมวลผลของกรรม คนซีกโลกตะวันออกจะเข้าถึงได้มากกว่า ตัดคิดสู่รู้สึก เมื่อเราเริ่มฝึกอานาปานสติ ดูลมหายใจเข้าออก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เราจะมีสมาธิแห่งการรู้ตัวทั่วพร้อม เราจะวางความคิดจากซีกสมองซีกซ้ายสู่อารมณ์ความรู้สึกสมองซีกขวา และเมื่อทั้งสองซีกซ้ายซีกขวาสมดุล เราจะเข้าถึงสมองส่วนกลางแห่งญาณปัญญาได้เอง นั่นคือ สมองส่วนกลาง จิตเหนือสำนึก ต่อมไพเนียล จุดญาณทวาร ตาที่สาม หรือเรามักเรียกว่า ญาณปัญญาแห่งการตื่นรู้ ออโต้อัตโนมัติจิตเดิมแท้ Higher Self การเชื่อม การเชื่อเชื่อมต่อ Higher Self คือการประสานตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเราเอง ที่เราบรรลุไปแล้ว ให้มาช่วยนำทางหรือถ่ายทอดญาณปัญญา องค์ความรู้จากจิตจักรวาล สู่ความเข้าใจซึ่งเหนือสมองของมนุษย์ที่จะตีความออกได้ องค์ความรู้ที่ได้มาไม่ได้มาจากตำราคัมภีร์ตำราใดๆ ไม่ได้มาจากผู้คนหรือคุรุไหนๆมาบอกกล่าว จะตื่นรู้ได้เองในแบบฉบับของตนเอง หรือเรียกว่าพุทธปัจเจก คือรู้ได้เฉพาะตน หรือเรียกว่าการตรัสรู้น้อยๆก็ได้ ยกตัวอย่าง นักปราชญ์โบราณกล่าวว่า เมื่ออรหันต์ต้องการเป็นพุทธะ จงเอ่ยปากร้องขอญาณปัญญาจากดินแดนพุทธเกษตรจากจักรวาลอื่นเถิด ก็คือสิ่งนี้ จินตนาภาพจินตนาการ ภาพนิมิตหรือภาพในจิตไม่ได้เกิดจากสมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวา แต่มาจากการกระทำการทำของต่อมไพเนียม ดวงตาปัญญาที่สามของจักระที่หก เพราะนั่นคือประตูญาณทวารที่เชื่อมโลกมิติแห่งญาณปัญญาเขาไว้ด้วยกัน เข้ามาไว้ด้วยกัน ดังนั้นยิ่งเห็นภาพหรือแสงในหัว เมื่อจำความฝันในเอ่อ เอ่อในความคมชัดละเอียดมากเท่าไหร่ เราก็จะเชื่อมกับโลกแห่งจิตวิญญาณและจักรวาลได้มากขึ้นเท่านั้น แน่นอน ช่วงแรกคล้ายฝึกถีบจักรยาน เราอาจจะต้องอุปโลกจิตจิตดำริคิดเพื่อนำทางภาพนั้นๆ ก่อนนั้นเราเรียกว่าการฝึก จินตนาการ จินตนาการ แผ่แสงออกจากตัวเราสู่ทุกมิติภพ จุดสังเกตเมื่อยังมีจิตคิดจากสมอง เราจะขมวดคิ้วไปด้วยแสงและภาพแห่งการจินตนาการจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ เมื่อเราคลายการขมวดคิ้วลง คลายกล้ามเนื้อ หน้า หู คอ จมูก ปาก คลายเอ่อ คลายทั้งตับไตไส้พุง คลายทั่วทั้งร่างกายจะเข้าถึง จินตนาภาพนั่นคือจะเห็นเป็นภาพจากการทำงานของต่อมไพเนียลโดยสมบูรณ์ไม่ได้ผ่านสมองอีกเลย ยิ่งคลายมากเท่าไหร่ภาพและเสียงสีจะปรากฏละเอียดคมชัดขึ้นเท่านั้น เหนือจินตนาการมากกว่าเดิมหลายสิบเท่า ผู้ที่ใช้สมุนไพรเปิดจิตก็คือสิ่งนี้ คือไปเร่งปฏิกิริยาการเข้าถึงต่อมไพเนียล ตาที่สามนี้เอง แต่หากพื้นฐานปัญญารองรับไม่แน่นพอก็จะหลงหลอนคิดว่าตนรู้แจ้งเป็นตุเป็นตะได้เช่นเดียวกัน เมื่อฝึกจินตนาการสู่จินตนาภาพจนคล่องแล้ว เราจะเข้าสู่จิตออโต้ ออโต้จิตเดิมแท้เชื่อมประสาน Higher Self ได้แล้ว จิตตัวจริงเขาจะเข้ามาทำงานให้เองคือจะไม่ต้องเข้าไปพยายามคิดให้เป็นภาพใดๆอีก และเมื่อนั้นมิติจักรวาลโลกแห่งความจริง จิตวิญญาณ และองค์ความรู้จากญาณปัญญาก็จะเชื่อมเข้าหาเราได้เองโดยปริยาย